ตอนนี้เพื่อนๆยังสับสนกับการกินโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันอยู่หรือเปล่าครับ เช่นโปรตีน หนึ่งร้อย กรัม มันเท่ากับเนื้อสัตว์หรือว่าพืชกี่กรัม เราควรแบ่งโปรตีนออกเป็นกี่มื้อ ร่างกายเราถึงจะสามารถดูดซึมได้หมด หรือเราจำเป็นจะต้องกินโปรตีนมื้อละ ยี่สิบถึงสี่สิบ กรัมหรือเปล่า และที่สำคัญ ถ้าเรากินโปรตีนเยอะขึ้น มันจะทำให้ไตเราพังหรือเปล่า เป็นต้น เพราะแน่นอนครับว่าการที่เราจะสามารถสร้างมวลกล้ามเนื้อได้ นอกจากเราจะต้องเล่นเวทเทรนนิ่งเพิ่มมากขึ้นแล้ว เราจะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอ โดยเฉพาะโปรตีนคุณภาพสูงที่ได้จากอาหารที่เป็นธรรมชาติ แต่ตอนนี้ข้อมูลในการกินโปรตีนมีมากขึ้นเรื่อยๆ ซึ่งมันก็อาจจะทำให้เพื่อนๆสับสนได้ว่า ตกลงตอนนี้เรากินโปรตีนน้อยเกินไป หรือว่ามากเกินไป และที่สำคัญโปรตีนแบบไหนที่ดีที่สุดสำหรับการสร้างมวลกล้ามเนื้อเป็นต้น สวัสดีครับ ผมโค้ชเค Fitterminal dot com และวันนี้นะครับผมจะมาแนะนำ สาม วิธีในการกินโปรตีนเพื่อสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มอัตราการเผาผลาญ และลดไขมัน และจะมีทิปดีๆ มาแนะนำด้วยเช่นเคย ตามมาเลยครับ เพื่อนๆครับ โปรตีนคือหนึ่งในสารอาหารหลักหรือ macronutrients ที่จำเป็นสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ การลดน้ำหนัก สมรรถนะในการออกกำลังกาย ช่วยควบคุมความหิว ความอิ่ม และช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อด้วย ก่อนอื่นนะครับ องค์การอนามัยโลกหรือว่า ดับเบิลยู เอช โอ แนะนำมาว่าเราอาจจะกินโปรตีนให้ได้แค่ ศูนย์จุดแปด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมก็พอแล้ว เช่นถ้าเราน้ำหนัก หกสิบ กิโลกรัม เราก็ควรกินโปรตีนให้ได้แค่วันละ สี่สิบแปด กรัมเท่านั้นเป็นต้น ซึ่งเราอาจจะดื่มนมแค่หนึ่งแก้ว และกินน่องไก่ติดสะโพกสองน่องก็อาจจะเพียงพอแล้ว และเราจะเห็นว่าการกินโปรตีนในปริมาณเท่านี้จะช่วยให้ร่างกายไม่ขาดโปรตีนได้จริงสำหรับคนทั่วไป แต่คำถามก็คือถ้าเราเป็นคนออกกำลังกายเป็นประจำและอยากจะสร้างกล้ามเนื้อเพื่อให้หุ่นกระชับและเฟิร์มขึ้นและเพิ่มอัตราการเผาผลาญด้วย การกินโปรตีนแค่ ศูนย์จุดแปด กรัมต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม มันจะน้อยเกินไปหรือเปล่า และถ้าเราเริ่มสังเกตจริงๆ อาหารส่วนใหญ่ที่เรากิน โดยเฉพาะอาหารจากข้างนอก จะไม่ค่อยมีโปรตีนเท่าไหร่ หรือมีน้อยมากๆ แต่จะมีแป้งและไขมันในสัดส่วนที่เยอะกว่าอีกด้วยนั่นเอง จริงๆแล้วนะครับ ผู้เชี่ยวชาญทางด้านกีฬาหรือว่า Sport Science ได้ออกมาแย้งครับว่า ในการสร้างกล้ามเนื้อให้ได้ผลดี เราจะต้องกินโปรตีนคุณภาพสูง ที่มีกรดอะมิโนลูซีน ให้ได้ไม่ต่ำกว่าวันละ หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม และการกินโปรตีนให้ได้ตามปริมาณที่แนะนำนี้ ยังจะช่วยลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ เมื่อผู้หญิงมีอายุมากขึ้น ช่วยให้เรารักษาน้ำหนักและเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายได้ดีขึ้นอีกด้วย ดังนั้นการกินโปรตีนแค่ ศูนย์จุดแปด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม จะไม่เพียงพอสำหรับคนออกกำลังกายที่ต้องการสร้างมวลกล้ามเนื้อครับ ต่อมาเพื่อนๆผู้หญิงอาจจะยังไม่แน่ใจว่า ถ้าเราแค่อยากจะตัวเล็ก มีกล้ามเนื้อนิดหน่อย เล่นเวทเทรนนิ่งและคาร์ดิโอบ้าง เราจะกินโปรตีนเหมือนคนทั่วไป แค่วันละ ศูนย์จุดแปด กรัมได้ไหม หรือยังไงก็ต้องกินให้ได้มากกว่า หนึ่งจุดสอง ถึง หนึ่งจุดหก กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม จริงๆแล้วนะครับ สำหรับผู้หญิงที่ออกกำลังกาย และต้องการสร้างกล้ามเนื้อให้กระชับและเฟิร์มขึ้น เราต้องมาดูเป้าหมายของเราก่อนครับว่า ตอนนี้เราจะกินโปรตีนเพื่ออะไร และออกกำลังกายหนักและบ่อยแค่ไหน นั่นคือ หนึ่ง เราอยากจะ bulking หรือเพิ่มน้ำหนัก เพราะในช่วงนี้เราจะกินอาหารได้เยอะมากกว่าปกติ หรือกินให้อิ่มประมาณ เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยสิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อสร้างกล้ามเนื้อให้มีน้ำหนักเพิ่มมากขึ้น ข้อดีก็คือร่างกายเราจะมีคาร์โบไฮเดรตและไขมันเพียงพอ เพื่อใช้เป็นแหล่งพลังงานในการออกกำลังกายและทำกิจกรรมต่างๆ มากกว่าโปรตีนหรือมวลกล้ามเนื้อ หรือความเสี่ยงที่กล้ามเนื้อจะหายจะน้อยมากๆ แต่ผู้เชี่ยวชาญยังแนะนำมาว่าสำหรับเพื่อนๆที่มีหุ่นผอม หรือหุ่นแบบ skinny fat ที่ผอมแต่มีพุง ที่ต้องการเพิ่มน้ำหนัก เพิ่มกล้ามเนื้อ และเพิ่มอัตราการเผาผลาญด้วย ปริมาณโปรตีนที่แนะนำใน หนึ่ง วัน ยังจะอยู่ที่ หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เช่นถ้าเราน้ำหนัก ห้าสิบ กิโลกรัม เราจะต้องกินโปรตีนให้ได้วันละ แปดสิบ ถึง หนึ่งร้อยสิบ กรัม เป็นต้น สอง เป้าหมายในการ cutting หรือลดไขมัน สิ่งสำคัญที่เราต้องระวังในช่วงนี้ก็คือ การสูญเสียมวลกล้ามเนื้อไปพร้อมกับไขมันในร่างกาย หรือบางทีกล้ามเนื้ออาจจะหายมากกว่าเปอร์เซ็นต์ไขมันที่ลดลง โดยเฉพาะถ้าเรากินอาหารน้อยเกินไป จนร่างกายได้รับพลังงานแคลอรี่ไม่เพียงพอ และเสี่ยงที่จะขาดสารอาหารจนผมร่วง และประจำเดือนขาดเป็นต้น ต่อมาในช่วงลดไขมันนี้ เราจะต้องกินน้อยกว่าที่ร่างกายเผาผลาญ และ burn พลังงานแคลอรี่จากการออกกำลังกายมากขึ้น เพื่อให้เกิด calorie deficit ด้วย ซึ่งนี่จะทำให้ร่างกายเราหันไปใช้โปรตีน หรือเผาผลาญกล้ามเนื้อมาใช้เป็นพลังงานมากขึ้นกว่าปกติได้ ผู้เชี่ยวชาญจึงแนะนำว่าในช่วงลดไขมันหรือลดน้ำหนักนี้ เราอาจจะต้องกินโปรตีนให้ได้มากถึง หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดเจ็ด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เช่นถ้าเพื่อนๆคนไหนมีเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกายไม่เยอะ หรือมีหุ่นลีนอยู่แล้ว และเราออกกำลังกายเป็นประจำด้วย เราก็ควรกินโปรตีนให้ได้ไม่ต่ำกว่าวันละ สองถึง สองจุดเจ็ด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม ส่วนเพื่อนๆคนไหนที่ยังมีไขมันในร่างกายเยอะอยู่ เราก็อาจจะกินโปรตีนให้ได้ประมาณ หนึ่งจุดแปด ถึง สอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมก่อนได้ เพราะร่างกายเราจะมีไขมันเป็นแหล่งพลังงานเยอะกว่าเป็นต้น นอกจากนี้นะครับ การคำนวณโปรตีนต่อมาที่น่าลองใช้ในช่วงลดไขมันก็คือ เราอาจจะกินโปรตีนให้ได้ หนึ่ง กรัม ต่อความสูง หนึ่ง เซนติเมตรก็ได้เหมือนกันครับ สาม เป้าหมายในการทำ Body Recomposition หรือลดไขมันและสร้างกล้ามเนื้อไปพร้อมกัน สำหรับเพื่อนๆที่ออกกำลังกายมาสักพัก เราอาจจะมีเป้าหมายที่อยากจะลดเปอร์เซ็นต์ไขมันในร่างกาย ให้เห็นร่อง สิบเอ็ด และซิกแพคชัดขึ้น และในขณะเดียวกันก็รักษามวลกล้ามเนื้อและความแข็งแรงไว้เหมือนเดิมด้วย สิ่งแรกที่เราต้องทำก็คือ การกินอาหารให้เท่ากับอัตราการเผาผลาญหรือเท่ากับค่า total daily energy expenditure หรืออาจจะกินอาหารให้อิ่มประมาณไม่ต่ำกว่า เก้าสิบถึงหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ต่อมาปริมาณโปรตีนยังไงก็ควรกินให้ได้เท่ากับคนที่ลดน้ำหนัก หรือประมาณวันละ หนึ่งจุดแปด ถึง สองจุดเจ็ด กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัม เพราะเราจะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอเพื่อลดการสูญเสียมวลกล้ามเนื้อ โดยเฉพาะสำหรับเพื่อนๆที่เล่นเวทเทรนนิ่งหรือสร้างกล้ามเนื้อมานานแล้ว จนอยู่ในระดับ Intermediate หรือ Advanced เราอาจจะต้องกินโปรตีนให้ได้ไม่ต่ำกว่า สอง กรัม ต่อน้ำหนักตัว หนึ่ง กิโลกรัมเลยทีเดียวครับคำถามต่อมา ร่างกายเราจะดูดซึมโปรตีนได้มื้อละกี่กรัม หรือเราควรแบ่งกินโปรตีนมื้อละ ยี่สิบถึงสามสิบ กรัมหรือเปล่า เพื่อนๆน่าจะเคยได้ยินมานะครับว่าร่างกายเราจะสามารถดูดซึมโปรตีนได้แค่มื้อละไม่เกิน สามสิบถึงสี่สิบ กรัมเท่านั้น หรือคนที่กินโปรตีนเยอะๆในมื้อเดียว ร่างกายจะไม่สามารถย่อยและดูดซึมโปรตีนได้หมด แต่ความจริงก็คือสำหรับคนที่มีสุขภาพดีทั่วไปร่างกายเราจะสามารถย่อยและดูดซึมโปรตีนจากอาหารที่เป็นธรรมชาติได้หมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเราไม่จำเป็นต้องแบ่งมื้ออาหารเลย แต่คำถามที่ยังถกเถียงกันอยู่ก็คือ โปรตีนที่ดูดซึมเข้าไปในร่างกายแล้ว ร่างกายเราจะสามารถเอาโปรตีนไปใช้ในการสร้างกล้ามเนื้อได้มากแค่ไหน หรือว่าใช้ได้กี่กรัมในการกินอาหารหนึ่งมื้อ ก่อนอื่นนะครับ งานวิจัยในปี สองพันเก้า พบว่าจริงๆแล้วการกินโปรตีนแค่ ยี่สิบ กรัมต่อวัน จะเพียงพอแล้วสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อ และการกินโปรตีนมากกว่านี้จะไม่ได้มีประโยชน์อะไรเพิ่มมาอีก แต่เพื่อนๆที่ทำ intermittent fasting อาจจะเริ่มเห็นเหมือนกันว่า การกินอาหารแค่วันละ สอง มื้อ ซึ่งอาจจะมีโปรตีนมื้อละ ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย กรัม จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อและลดไขมันได้เหมือนกัน และ เจ็ด ปีต่อมาก็มีงานวิจัยที่พบว่าการกินเวย์โปรตีน สี่สิบ กรัม หลังออกกำลังกายก็จะส่งผลดีต่อการสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าการกินเวย์แค่ ยี่สิบ กรัม นอกจากนี้งานวิจัยในปีเดียวกันยังพบด้วยว่าการกินเนื้อวัวที่มีโปรตีน เจ็ดสิบ กรัม จะช่วยสร้างกล้ามเนื้อได้ดีกว่าการกินเนื้อที่ให้โปรตีนแค่ สามสิบห้า กรัมอีกด้วย ดังนั้นร่างกายเราจะเอาโปรตีนไปใช้ในการสร้างมวลกล้ามเนื้อได้มากกว่าครั้งละ ยี่สิบ กรัมแน่นอนครับ และแทนที่เราจะโฟกัสไปที่ปริมาณโปรตีนที่เรากินในหนึ่งมื้อ เราควรมาดูปริมาณโปรตีนที่ร่างกายเราได้รับในหนึ่งวันดีกว่า เช่น เราอาจจะแบ่งโปรตีนออกเป็นสองมื้อ ถ้าเราทำ intermittent fasting สิบหกทับแปด แต่ถ้าเราเป็นคนกินไม่เก่ง หรือกินได้ทีละนิด เราก็อาจจะกินอาหารวันละ สามถึงห้า มื้อ เพื่อให้ได้โปรตีนเพียงพอเป็นต้น สิ่งสำคัญต่อมาที่เพื่อนๆควรรู้ก็คือ โปรตีนคุณภาพสูงหรือว่า High Quality Protein ก็คือแหล่งโปรตีนที่มีกรดอะมิโนลูซีนสูงๆ และเพื่อการสร้างกล้ามเนื้อที่ดี ร่างกายเราควรได้รับกรดอะมิโนลูซีนประมาณวันละ สาม กรัม และอาหารตัวอย่างที่แนะนำก็จะมีเวย์โปรตีนประมาณ ยี่สิบเก้ากรัม หรือ หนึ่งร้อยสี่สิบห้า แคลอรี่ soy protein isolate สามสิบหก กรัม หรือ หนึ่งร้อยห้าสิบ แคลอรี่ เนื้อไก่ที่ให้โปรตีน สี่สิบ กรัม หรือ สองร้อยสิบสาม แคลอรี่ และไข่ทั้งฟองที่ให้โปรตีน สามสิบห้า กรัม หรือ สี่ร้อยสามสิบ แคลอรี่ ซึ่งเพื่อนๆจะเห็นว่าการกินเวย์โปรตีนและเนื้อไก่ โดยเฉพาะส่วนอกเพื่อให้ได้กรดอะมิโนลูซีน สาม กรัม จะง่ายและเร็วกว่า และแถมเรายังประหยัดพลังงานแคลอรี่ได้มากกว่าอาหารชนิดอื่นๆอีกด้วย ส่วนเพื่อนๆที่กินพืชหรือว่าเป็นวีแกนนะครับ เราอาจจะต้องเสริมด้วยอาหารเสริมโปรตีน เช่น soy หรือว่า pea protein isolate เพื่อให้ได้โปรตีนคุณภาพสูงในปริมาณที่เพียงพอสำหรับการสร้างกล้ามเนื้อดีกว่า ต่อมารู้ไหมครับว่าคุณภาพของโปรตีนจะวัดกันที่ปริมาณกรดอะมิโนที่จำเป็นหรือ essential amino acids ที่ร่างกายเราจะสร้างเองไม่ได้ และนี่ก็คือเหตุผลที่เราควรกินอาหารที่มีโปรตีนสูงๆให้หลากหลาย ทั้งจากพืชและจากสัตว์ไปพร้อมกันดีกว่า และถ้าเรากินโปรตีนจากอาหารธรรมชาติเพียงพอแล้ว เราก็ไม่จำเป็นต้องไปสนใจอาหารเสริมที่มี บี ซี เอ เอ ลูซีน หรือ Essential Amino Acids สูงๆเลยครับ ท้ายสุดนะครับ ผู้เชี่ยวชาญแนะนำมาด้วยว่าสำหรับคนที่มีสุขภาพดีทั่วไป เราไม่ต้องกลัวว่าการกินโปรตีนเยอะๆตามปริมาณที่แนะนำจะทำให้ไตเราพังเลย เพราะการที่ร่างกายเราไม่ขาดโปรตีน และได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นเพียงพอจะช่วยเราสร้างกล้ามเนื้อได้ดี และไปถึงเป้าหมายได้เร็วขึ้นนั่นเองครับ อย่างที่เพื่อนๆเห็นครับว่าสำหรับคนออกกำลังกายที่ต้องการสร้างกล้ามเนื้อ เพิ่มอัตราการเผาผลาญและลดไขมัน เราจำเป็นจะต้องกินโปรตีนให้เพียงพอและเข้ากับเป้าหมายเราด้วย โดยเฉพาะโปรตีนคุณภาพสูงที่ได้จากอาหารที่เป็นธรรมชาติ เพราะจะมีกรดอะมิโนที่จำเป็นสูงที่สุด โดยเฉพาะกรดอะมิโนลูซีนที่จำเป็นมากๆสำหรับการสร้างมวลกล้ามเนื้อครับ ตอนนี้เพื่อนๆกินโปรตีนวันละกี่กรัม และได้ผลลัพธ์ยังไงบ้างครับ ถ้ายังมีคำถามหรือข้อสงสัยอะไร คอมเมนต์หรือว่ามาแชร์ประสบการณ์ได้เลยที่ด้านล่าง และถ้าตอนนี้เพื่อนๆไม่อยากเสียเวลาไปกับการไดเอทและการออกกำลังกายที่ผิดวิธี และอยากจะมีหุ่นในฝันให้ตัวเองดีใจ และมั่นใจมากขึ้นภายใน สามถึงหก เดือนนี้ แอดไลน์มาตามลิงก์ด้านล่างมาพูดคุยและก็ปรึกษากันก่อนนะครับ ถ้าเคมีเราตรงกัน ผมก็มีคอร์สออนไลน์ที่ออกแบบมาสำหรับเพื่อนๆโดยเฉพาะ ไว้เราพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ